สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆนะครับ มา แยกหน่อพลับพลึงใบด่างนะครับเพื่อนตอนนี้พลับพลึงใบด่างของผมเนี่ย นะครับ แตกหน่อมาเต็มเลยครับ แล้วก็หน่อเขาพร้อมที่จะแยกแล้วนะครับ เพราะว่า หน่อเริ่มเยอะแล้วก็ต้นแม่เขาเริ่มจะโทรมเขาเราต้องแยกหน่อให้เขาเพื่อให้ต้นแม่เขาโต นี่อันนี้คือพลับพลึงใบด่างดูสังเกตใบครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาแยกหน่อนะครับวิธีง่ายๆเพื่อนถ้าเพื่อนปลูกพลับพลึงใบด่างในกระถางแบบนี้ เพื่อนๆนะครับ อย่าดึงนะครับ ย้ำว่าอย่าใช้มือดึงหรืออะไรล้วงลงไปนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ ต้นอ่อนเนี่ยขาดนะครับ แล้วก็ไม่มีรากติดออกมาแล้วเขาจะตายนะครับ วิธีการนะครับเราต้องดึงออกมาทั้งต้น แม่และก็ต้นลูกนะครับ โดยการเราต้องใส่น้ำให้เขาให้เต็มเลยนะเพื่อน คือใส่น้ำให้ดินมันอ่อนนะครับ นี่ครับดูครับผมใส่น้ำนะให้ดินมันอ่อน นะครับ นี่ครับ ใส่เยอะเลยนะครับ เพื่อให้ดินมันอ่อน นะครับพอดินมันอ่อนแล้วเนี่ยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ให้น้ำมันซึมลงไปนะดินมันอ่อนเราก็ จะสามารถดึง นะครับ ต้นแม่ ออกมาได้นะครับ ดึงออกมาเลยนะทั้งแม่ทั้งลูกออกมาได้เลยแล้วมาแยกข้างนอกครับ เสร็จแล้วพอเราแยกข้างนอกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาแม่ เข้าปลูกที่เดิมเหมือนเดิมนะครับโอเคครับเดี๋ยว ผมรอให้น้ำมัน ซึมลงไปในดินครับ เพื่อให้ดินมันอ่อนตัวแล้วจะดึง นะครับ ต้น นะครับ แม่ ขึ้นมานะครับ พร้อมกับต้นลูกนะเพื่อเราจะมาแยกข้างนอกกันเหมือนเนี่ยตอนนี้ต้นแม่ผมเริ่มจะโทรมแล้วครับ เพราะว่าต้นลูกแย่งอาหาร ไปหมดนะครับ ผมต้องแยกออกมาเพื่อให้ต้นแม่เขาขึ้นไป นะครับ ฟอร์มสวยๆเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวรอ ให้น้ำมันลงเข้าไปเยอะๆนะครับนี่ครับใส่น้ำเข้าไปเลยครับเพื่อน ใส่น้ำเพิ่มเข้าไปให้เยอะๆเลยนะครับ โอเคครับ ให้ดินมันอ่อน นะครับ เพื่อง่ายต่อที่การที่เราจะยก นะครับ ต้นแม่ออกมานะครับก็ต้นลูกออกมานะครับ ต้นเลยนะครับ ออกมาทั้งรากทั้งดินเลยก็ได้เพื่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราค่อย ใส่ดินให้เขาใหม่นะครับ ต้นแม่เนี่ย นะครับ ทีเนี้ย ถ้าบางคนบอกว่าให้เอามือเยแล้วก็ดึง นะครับ ต้นลูกออกมานะครับ รากเขาจะขาดแล้วก็บางทีต้นอ่อนก็จะขาด แล้วเราไม่สามารถที่ขยายพันธุ์ได้นะครับ ต้นเขาจะตาย อันนี้ผมกำลัง น้ำใส่ครับ เดี๋ยวผมรอน้ำซึมลงไปในดินให้ดินอ่อนตัวแล้วผมก็จะดึงขึ้นมานะครับ โอเคครับเพื่อนตอนนี้ก็ดินก็อ่อนแล้วนะครับ ดินอ่อนตัวละนะครับ สามารถยกขยับดูครับ โอเคครับเพื่อน นี่ครับดูครับ ผมยกออกมาทั้งต้นแล้วนะครับเพื่อน นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับ นี่ครับ จะสังเกตเห็นว่า นะครับรากเขาเนี่ย ดูครับที่อยู่ใน กระถางนะครับ ยกมาเป็นรูปทรงกระถางเลยนะครับ ออกมาทั้งดินทั้งราก เพราะว่ารากเขาเต็มกระถางไปหมดแล้วครับ เนี่ยสังเกตว่ารากขนาดนี้นะครับ ดูครับ นี่ครับ รากเยอะมากครับแล้วก็ต้นอ่อนเต็มไปหมดเลยครับ เดี๋ยวผมก็จะแยกต้นอ่อนออกนะเพราะว่าผมจะต้องเอาดึงออกมาแล้วก็เหลือเฉพาะต้นแม่ <laughs> ดูกระถางมันครับ เห็นไหมครับเอาออกมาทั้งดินทั้งกระถางเป็นรูปทรงกระถางเพราะรากเขาเต็มพื้นที่ไปหมดแล้วครับเพราะว่าต้นเนี่ยฟอร์มสวยต้นใหญ่ครับเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ครับฟอร์มสวยต้นใหญ่โอเคครับเดี๋ยวผมจะ แยกออกมาทีละต้นละต้นนะครับ โอเคครับต่อไปผมก็จะค่อยๆแกะ นะครับเขาออกมาทีละต้นละต้นนะครับเพื่อน สังเกตว่าเขาจะมีราก มาแล้วนะครับเยอะๆนะครับ นี่สังเกตโอ้โหรากเยอะมากครับ ครับนี่ ออกจากข้างล่างเลยนะครับ นะครับ ให้เราใช้มีดคัตเตอร์นะครับ แกะรากเขาแกะออกมาครับ เพราะว่าเขาอยู่ข้างในนะเพื่อน เนี่ยเขาเป็นแตกหน่อมาข้างในนะครับ เราไม่ใช้มีดกรีดแต่มันก็จะออกยากเพราะมัน เขาอยู่ข้างในเลยนะครับนู่นข้างในตรงนี้ครับ นี่จะสังเกตว่าเขาจะมีรากอยู่ เห็นไหมครับนี่ครับ นี่ผมได้รากมาละ นี่ครับเพื่อน โอ้โหรากเยอะมากครับเพื่อน นี่ครับ นี่ครับ สังเกตว่าเขาจะได้รากออกมาแล้วเห็นไหมครับมันจะมีราก อยู่เยอะแยะเลยเห็นไหมครับ นี่ครับรากนี่ครับเดี๋ยวผมก็จะ รื้อออกมาทีละต้นละต้นนะเพื่อนเดี๋ยวก็มา ดูกันว่า เขาเนี่ย จะมีนับได้กี่ต้นนะครับโอเคครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ผมก็ได้รื้อออกมาหมดแล้วนะครับเดี๋ยวนับได้กี่ต้นนะครับตัวนี้ต้นแม่เขาเนี่ย นะครับผมใส่ที่เดิมนะครับเพราะว่าเขา ยังอยู่ที่เดิมอยู่นะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรเขาเอารากเขาใส่ที่เดิมแล้วก็ดินใส่เดี๋ยวก็เอาดินมาเพิ่มนะครับตรงนี้ครับต้นแม่เขานะครับ ยังอยู่ที่เดิมนะครับต้นแม่ สังเกตว่าผมเอาลูกเขาออกหมดแล้วนะครับ นี่ครับเพื่อนลูกเขาครับ นี่ครับ อันนี้คือลูกของพลับพลึงใบด่างนะครับเพื่อน นี่ดูครับเยอะไม่เยอะครับ นี่ต้นแม่เขาอยู่นู่นนะครับอันนี้คือต้นลูกนะครับ ที่ผมขยายพันธุ์มาออกมานะครับโอ้โห นับเลยเพื่อนๆ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 6 17 18 19 20 21 2 23 24 25ต้นครับเพื่อน นี่ครับทั้งหมด25ต้นนะเพื่อนดูครับ นี่ครับที่ผมแยกออกมาครับ25ต้นนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมก็จะ เอาไปใส่ในกระถางนะครับ ใส่ในกระถางเล็กๆนะครับเลี้ยงเขาต่อไปนะครับโอเคครับเดี๋ยวผมไปใส่ในกระถางครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมก็ได้เอากระถางมาแล้ว นะครับแล้วก็ได้ต้นพลับพลึงนะครับใบด่างครับ ก็ใส่ในกระถางครับแล้วก็ดินใส่เข้าไปครับ นี่ครับเอาดินใส่เข้าไป พักเขาไว้ก่อนนะครับเพื่อเรา รอให้ เขา แตกรากแตกอะไรมาใหม่แล้วเราค่อยเอาไปใส่ ในกระถางสวยๆอีกทีครับอันนี้ครับ ดิบใบที่มัน เหี่ยวๆออกได้เลยครับนี่ครับ สังเกตว่านี่ครับเห็นไหมครับ นี่หนึ่งต้นเห็นไหมครับทีนี้ครับง่ายๆครับขยายพันธุ์นี่ครับ ถ้าเขามีรากอยู่แล้วเราก็สามารถเอารากใส่เข้าไปได้เลยครับ นะครับรากครับ เนี่ยใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ดินใส่ครับ ติดง่ายครับต้นนี้นะครับ ใครที่มีพลับพลึงใบด่างที่บ้านนะครับ ลองการแยก นะครับต้นอ่อนเขาเนี่ยนะครับผมบอกให้วิธีการก็คือให้ดึง นะครับให้ดึงออกมาทั้งแม่ทั้งลูกนะครับแล้วเราค่อยเอามาแยกแบบผมแยกให้ดูเมื่อกี้นะครับมันจะได้ ไม่ช้ำนะครับคือต้น แม่เขาก็ไม่ช้ำแล้วก็ลูกเขาก็จะรากไม่ขาดแล้วก็ นะครับ ต้นอ่อนก็จะไม่เสียเราจะได้ต้นอ่อนที่มัน มีรากติดมาแล้วก็ขยายพันธุ์ได้ทุกต้นนะครับ นี่เพื่อนง่ายๆครับ นะครับนี่ครับผมขยายพันธุ์ นะครับ นี่ครับ โอเคครับมาบอกวิธีการ ขยายพันธุ์พลับพลึงใบด่างให้เพื่อนๆนะครับว่าวิธีการทำยังไงเพื่อนๆที่มีพลับพลึงใบด่างที่บ้านนะครับ ก็ลองนำไปขยายพันธุ์ ของตัวเองดูนะครับ ตามที่ผมแนะนำเลยนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ต้นพลับพลึงใบด่างเยอะแยะมาปลูกที่บ้านสวยๆนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ